เจอแก๊สระเบิดใส่หน้าทำให้หน้าเขาว่าไหม้นะคะ ประมาณเดือน สอง เดือน สาม เดือนนะคะ กลายเป็นว่าผิวหน้าเนี่ยค่ะ คือขาวกระจ่างใสและปัจจุบันนี้ค่ะ ผิวหน้ากลายเป็นปกติแล้ว สวัสดีค่ะ มาเจอกับนับเดือนว่าผ่านนะคะ อันนี้จะเป็นซีรีส์นะคะ เกี่ยวกับความงามค่ะทุกคน ชื่อซีรีส์ว่าอำเภอใจบิวตี้ค่ะอำเภอใจบิวตี้นะคะ นี่จะเป็น อี พี แรกของกิ๊กนะคะ ซึ่ง อี พี แรก อี พี นี้นะคะ จะเป็นการมาแบ่งปันนะคะ ในส่วนของเคสดีๆนะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ความงามที่กิ๊กก็กำลังใช้อยู่นะคะ แล้วก็มีคนใช้นะคะหลายท่านเลยเนาะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก็จะมาคุยในเรื่องของสีเสื้อประจำวันนี้คือวันอะไรคะวันอังคารก่อน สีที่มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนของเรานะคะ คือสีแดงนั่นเองค่ะ ส่วนวันพุธจะเป็นสีอะไรนะคะ รอชมรอฟังสิในท้ายคลิปนี้นะคะสำหรับเคสที่กิ๊กจะมาแบ่งปันนะคะ จะเป็นเคสค่ะที่ประสบอุบัติเหตุเป็นแม่ค้าค่ะ แล้วก็เจอแก๊สระเบิดใส่หน้านะคะ เจอแก๊สระเบิดใส่หน้าทำให้หน้าเขาว่าไหม้นะคะ พอหน้าไหม้เสร็จแล้วนะคะ ก็ไปรักษาที่หมอนะคะ ซึ่งหมอค่ะก็รักษาให้เขาอ่ะ ได้แค่เบื้องต้น ก็คือได้เท่านี้แล้วอ่ะ ก็คือยังคงเป็นหน้าแดงๆและดำๆอยู่บ้าง ซึ่งเขาเครียดมากค่ะ เขาชื่อป้าดานะคะ ป้าดาแก๊สระเบิดได้ขึ้นชื่อเลยเนาะ ก็เลยได้มารับประทานค่ะ ผลิตภัณฑ์สองตัวนี้นี่เองค่ะ ตัว คอลลาเจน เมทริก กับตัว Perfect Radiant ของ อาวิยอง ค่ะ อาวิยอง เป็นแบรนด์พรีเมียมนะคะ ของทาง Unilever ค่ะ เป็นสินค้ากลุ่มความงามนะคะ ซึ่งทานไปนะคะ ทำให้ผิวหน้านะคะ ที่ดำเนี่ยมันเริ่มเป็น เป็นชมพูนะคะ ยังไม่ได้ขาวมาก ซึ่งเขาทานเนี่ย คอลลาเจนนะคะ วันละสองซองนะคะ ส่วน Perfect Radiant ก็วันละสองซองเหมือนกันนะคะ อัดเช้าเย็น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 นะคะ ต่อเนื่องนะคะ ก็คือกลายเป็นว่า ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์หน้าเริ่มแดงขึ้นมา ก็คือพวกดำๆมาเริ่มจางลงนะคะ แล้วก็ผ่านไปประมาณเดือนสองเดือนสามเดือนนะคะ กลายเป็นว่าผิวหน้าเนี่ยค่ะ คือขาวกระจ่างใสและปัจจุบันนี้ค่ะ ผิวหน้ากลายเป็นปกติแล้ว เรียกได้ว่าดีกว่าปกติอีกค่ะ เพราะว่ามันอมชมพูขึ้นขาวขึ้น เพราะว่าได้รับในการบำรุงถึงนะคะ แล้วสองตัวนี้มันไปช่วยป้าดาที่แก๊สระเบิดได้ยังไงนะคะ เพราะว่าตัวคอลลาเจนเนี่ยมันเป็นคอลลาเจนนะคะ ซึ่งเราจะรู้อยู่แล้วว่าคอลลาเจนอาจจะเป็นตัวที่บำรุงนะคะ ชั้นผิวเรา การที่แก๊สระเบิดชั้นผิวมันมัน มันแบบเอาคอลลาเจนใต้ชั้นผิวไปหมดเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะไปเติมไปซ่อมแซมไปเติมเนื้อเยื่อนะคะ ให้กับผิวหน้าเราแล้วคอลลาเจน matrix ของที่นี่นะคะ เป็นคอลลาเจน dipeptide ด้วย เรียกได้ว่าดูดซึมเหมือนฉีดเข้าไปเลยนะคะ ปลอดภัยไม่มีการทำให้อ้วนแน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็นคอลลาเจน pure ร้อยเปอร์เซ็นต์และส่วน Perfect Radiant นี่สกัดจาก Pycnogenol จากเปลือกสนมาเลนไทน์ฝรั่งเศสนะคะทุกคน แล้วก็ตัวนี้แหละมันจะเป็นตัวที่ไปทำให้ค่ะจุดด่างดำหรือว่าความหมองคล้ำอย่างป้าดาเนี่ยคือไฟระเบิดเนาะคือหน้าคล้ำเลยตัวนี้ก็จะไปเปลี่ยน หรือว่าไปผลัดนะคะเซลล์ผิวนะคะทำให้ผิวเนี่ยขาวกระจ่างใสขึ้นเพราะว่ามันเข้าไปนะคะในระดับแบบเส้นเลือดฝอยทั้งหมดของเรานะคะเป็นการสกัดจากเปลือกสน Pycnogenol นะตัวนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็น product ที่เขาบอกว่าถ้าคุณอยากขาวออร่าสวยดั่งดารา product ตัวนี้จะตอบโจทย์ท่านมากเลยนะคะก็ทานสองตัวนี้ต่อเนื่องนะคะถ้าใครนะคะมีความกังวลว่าเฮ้ยฉันอยากแบบ สวยด่วนนะคะอยากสวยไวจะไปงานไปนั่นไปนี่กิ๊กแนะนำเลยสองตัวนี้ตอบโจทย์มากแล้วก็ยิ่งถ้าทุกท่านเนี่ยได้ใช้ตัวไฮยายกกระชับหน้าเพิ่มออกไปด้วยดีมากๆเลยนะคะส่วนใครสนใจในติดต่อกิ๊กได้นะคะเพราะว่า Perfect Radiant กำลังมีโปรนะคะถูกมากนะคะลดนะคะถึงวันที่ยี่สิบห้า เมษายนนี้เท่านั้นนะคะถ้าหมดยี่สิบห้าเมษายนก็ไม่มีโปรแล้วนะคะยังไงสามารถติดต่อแล้วก็สอบถามข้อมูลก่อนได้นะคะวันนี้กิ๊กก็ต้องลาเดือนผ่านลาไปก่อนนะคะก็ยังไงสำหรับสีเสื้อในวันพุธนะคะที่จะทำให้ท่านมีผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนก็คือสีเหลืองค่ะก็บ๊ายบายค่ะเจอกันใน อี พี หน้าค่ะสวัสดีค่ะ